นะคะ อย่างไรก็ตาม
เปิดหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ
มันมีสารอะไรบ้างที่เอามาผสมในอาหาร
สวัสดีทุกคนทุกท่าน เฮ้ย เปิดกล้องนี่รู้เลย ปล่อยมันค่ะ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาดูคลิปของเรา วันนี้ก็จะมา เล่นแมปนี้เดี๋ยวให้ดู นี่เล่นแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่า มันดูน่ากลัวดีท้าทาย พี่ชอบแบบความท้าทาย ไม่ค่อยกลัวหรอก <laughs> จริงๆอะ แค่ตกเวลาตายนี่โคตรตกใจโคตรน่ากลัว นะคะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ กลัวแต่อยากเล่น what <laughs>
ด้วยการทำกระปุกแสนดี
ไปเล่นกันเลยค่ะ
ไม่ได้ใช้แล้วนำกลับมาประดิษฐ์ใหม่จนกลายมาเป็นกระปุกแสนสวยสามารถใช้งานได้จริงรอบแรกจิตอาสา
นี่ chapter 1
99 ชิ้นค่ะ นำไปส่งงานที่สองจุดที่อยู่ห่าง
ซึ่งอันนี้เป็น Granny chapter 1เนาะ
เจ้า ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะที่มีกระปุกสีเนาะอันนี้ก็อะไรที่ใส่กระดาษทิชชู่นะคะแล้วก็ใช้งาน
เนี่ย darker เนาะเอาแค่ shadow ก็ เป็นเงาเนาะ เพราะเราชอบเงา เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิครับมาดิ เฮ้ยมาดิมาดิมาเล่นดิมาเล่นนี่ ออกมาไม่น่ากลัว ออกมา
แบบนี้นอกจากน้องๆจะได้ฝึกการเป็นผู้ให้แล้ว
โอเคค่ะ วันนี้เขาแค่ค้าทายกัน
ปัญหาโลกร้อน ของเหลือใช้ใกล้ตัวนี่แหละค่ะช่วยกันลดขยะส่งผลให้เราปัญหาการเสี่ยงอากาศออก
มาเด้ ไปไหน
เริ่มเก็บปลาสลิดตลอด ก็จะได้มี
มาดีครับก็มาดีครับผมไม่กลัว เฮ้ยเพื่อนไปมันหมดแล้วอ๋ออยู่กันดีสองคน ไปเดี๋ยวเราไปล่อกัน เขาเนี่ยแน่นอนว่าตาย มาดีครับก็มาดีครับมาดีครับก็มาดีครับมาดีครับก็มาดีครับผมไม่กลัว
ของใช้บ้านที่นักเรียนใช้เก่าไม่ได้เตรียมไว้ชุด หรือแบบรองเท้าก็ขาดจากเดิม แล้ว จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ซึ่งหากใครอยากได้กระปุกแสนดีแบบ
มาดีครับก็มาดีครับเข้ามาดิ เข้ามาดีครับ ระวังนะเพื่อน <laughs> ตีจากด้านหลังโคตรฉลาดเลยโอ้ย นะ <laughs> ตลกอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ตีจากด้านหลังของเราเองเลยอ่ะมันโคตรฉลาดเลย มันโคตรฉลาด เอาไว้ไม่ดี นี่อะไรอ่ะ สับ อะไรอ่ะ เราไปเคลียร์กัน โอเคนะไปก่อน ยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ ดูก่อน ไม่มีอะไร ขึ้นไปแป๊บ โอ้ย กว่าจะเข้าได้ มาสำรวจก่อน ตู้มีอะไรบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ หนังสือเหรอ แค่หนังสือว้าดันมาเจอหนังสือเฉยๆ เข้ามาเจอเลยคุณยายแกนี่ ตกใจอ่ะ เริ่มสนุกแล้วสิ นี่เธอยังไม่หาของอีกเหรอ กลัวแง่ไง ที่กลัวนี่หว่า ที่แกร้อน แต่ เราทำไงดีมันหมดเวลาแล้วงั้นเราให้หมดเวลาแล้วกัน ไปกับเพื่อนเนาะ เรากลัวหน่อย ไปดูก่อน นี่เหมือนเดิมเลย เคได้นี่แล้ว แต่ว่ามันซ่อนแบบนี้แปลว่าตรงนี้ก็ไม่มีดิ เดี๋ยวดูก่อนมีคุณยายแกนี่ไหม ไม่มีหรอก
น้องเนี่ยเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว จัดการก่อนจัดการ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  ไม่สามารถทำอะไรคุณยายได้เลยเราต้องหนียายก่อน ต้องหนียายจ๋าก่อน เข้ามาแป๊บเธอเป็นไงบ้างอ่ะ เมื่อกี้นี้มึนหัวตึบๆเลยอ่ะ หรอ <laughs> ตลกดีนะ ไม่ตลกเลยสักนิดอ่ะ ดูเหมือนเราจะต้องหนีก่อนนะ เฮ้ยหนีกันอย่าล่อมันมา อยู่เลยอ่ะ หนีกว่าอุ๊ยอะไรอ่ะ
ประมาณนั้นจนกระทั่งหนุ่มคนนี้
I see you.
ขับรถตู้หันมาพูดกับน้องอีกนะ
ฉันเจออะไรไหมอ่ะ ไม่เจออ่ะ
น้องก็เสียความรู้สึกมาก
เอ้ย อะไรอ่ะ
ไว้ที่สน.ลาดพร้าว
Picture นี่ฉันเจอรูปภาพของเธอ
ก่อเหตุกับคนอื่น
จริง
น้องยังบอกด้วยว่าวันนั้นเนี่ยคือ
โอเค
เรียบร้อยดีมี
อ่ะ
ยังโดนลวนลามแบบนี้ตอนนี้รู้สึกแบบว่าไม่
เจอแล้ว แต่มัน ไปแล้ว ไม่เจอเลยเหรอ เฮ้ยยังอยู่กันอีกเหรอไม่หาของแล้ว กลัวว่ะ ไปดีกว่า ไม่มี ไม่มีเลย ไปหาแป๊บไปหาของก่อน ไปหาเลย
เลยที่เกิดขึ้นมาหลายประเด็นเลยนะ
ค่ะ
มีทั้งคนก่อเหตุก็หนีแถมคนอื่นไม่ช่วยไม่ช่วยไม่พอเปิดประตูให้เขาลงไปอีกนะ
ใช่ค่ะเนี่ยหลายคนส่งข้อความมาบอกเลยบอกว่าโอ้คนสมัยนี้ทำไมไม่ช่วยเหลือกันเลย
อะไรอ่ะ
ก็ตำรวจสน.ลาดพร้าวบอกตอนนี้ก็
อะไรอ่ะ
ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้มาสอบปากคำ
คืออะไร
สำหรับน้องผู้เสียหายในวันพฤหัสบดีนี้ ว่าผู้หญิงที่ก่ออันตรายมันมีอยู่ทุกที่ดังนั้นท่านก็ระวังตัวกันด้วย
คุณยายมาอยู่ตรงนี้ก่อน
ก็ยังว่าแหละคนมันเผลอหลับอ่ะแล้วมันก็แต่งตัวมาคุณจะทำยังไงกัน
ยายมันจะไม่ค่อยได้
ทางที่ดีคุณตำรวจเนี่ยคือหน้าก็ต้องชัดแล้วคุณผู้ชมดูเห็นหน้าแบบเนี้ยว่าออกพบเหตุไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องมีคนรู้อยู่แล้วแหละว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรส่งเบาะแสมาได้เลยที่สน.ลาดพร้าวเดี๋ยวตำรวจจะได้ตามไปตามตัวมาคุยกันนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม่ทำกันก็ว่าก็มาชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์กันไป
อุ้ย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูตามเรื่องนี้กันค่ะ
โอเค
เพราะว่าทางโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ยังไงครับ
ตอนนี้มีผู้ป่วย4คนที่นอนรักษาตัวนานหลายปีแล้วนะ
แต่ไม่มีญาติ
ไม่ติดต่อญาติไม่ได้เลยพยายามที่จะติดต่อญาติแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้สักครู่เดียวค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ว่าน้องจะเป็นยังไง
ฟ้า
เชื่อว่า
ฟ้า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 
จะเติมพลังชีวิต 30
มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ
แค่เรียน X
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เทศบาล
เองก็มาดิครับผมไม่กลัวหรอกครับผมถึงแม้ผมจะตกใจก็เถอะเดี๋ยวผมขอหลบในนี้ก่อนนะครับ มาเด้มาเลยมาเข้ามาแล้วฉันจะรอแกเอง
ว่า
มันอยู่รอบตัวเราเต็ม เนี่ย ดูรอบตัวเราด้วย มันไปแล้วมั้ง ผมว่ามันจะไปแล้วนะทุกคน
นี้คือ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ไม่มีอะไรแทงเข้ามาแล้วใช่ไหม
มา
ปลอดภัย
เรื่องนี้
หายห่วง
โรงพยาบาล คือร้องขอความช่วยเหลือมา
อุ๊ยนี่ไง
ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วย
แครอท
4 คนนะคะที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้เนี่ยติดปัญหาเพราะว่าติดต่อญาติไม่ได้พอติดต่อญาติไม่ได้จะทำการรักษาอะไรมันก็ยุ่งยากเลยค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลก็อาจจะต้องค้างกันอยู่แถมเสียค่ารักษาใครจะไปอยู่ตรงไหนก็ติดต่อไม่ได้ นี่ก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะต้อง
ค่ะ
ต้องมีญาติไปรับรองถ้าไม่มีญาติแล้วจะทำยังไงกันต่อดีถูกไหม
คือแม้จะประชาชนก็ยังไม่มีกันอยู่นี่แหละมันยุ่งยากตรงนี้แหละคุณสุริยา
แล้วมีใครบ้างนะครับ
คือผู้ป่วยคนนี้ก็คืออาการหนักสุดนะคะคือนายสิริชัยสุคนธรสค่ะอายุ 42 ปีเขาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตายที่สองข้างเข้ารับการตัวตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่แล้ว
นี่ หายไปเดือนหนึ่ง
ใช่
ต้องใส่นี่ก่อน
365 วันค่ะช่วงแรกทางโรงพยาบาลก็รักษาการเบื้องต้นให้ก่อน จากนั้นมีการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ผู้ป่วยเขาแจ้งว่าเขาได้รับสิทธิ์การรักษาอยู่ที่นั่น แต่ว่าผู้ป่วยเขาไม่มีประสาทที่จะยืนยันตัวตนบอกได้แค่ว่าตัวเองชื่ อะไรนามสกุลอะไรค่ะ
หรือว่าน้ำมันหมด
ทางโรงพยาบาลสระบุรีก็เลยส่งตัว
อะไรอ่ะ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็มีการประเมินค่ะว่ากระดูกขาของผู้ป่วยเนี่ยมันหักจำเป็นต้องผ่าตัดใส่เหล็กก็เลยพยายามที่จะบอกชื่อนามสกุลผู้ป่วยแล้วก็คืออยากจะรู้ว่าเขามีญาติอยู่ที่ไหนจะได้ติดต่อไปให้มารับทราบ เป็นคนที่ ทีนี้คุณรู้ไหมว่ากว่าที่โรงพยาบาลจะติดต่อไป
ขาล็อกคีย์
เจอค่ะเจอตอนนั้นติดต่อเจอแม่แล้วก็น้องสาวเอามา
นี่สวัสดีเพื่อน มาใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาใส่เลย
ดีนะ
เจอนี่ด้วยอ่ะ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่ได้รับการติดต่อแต่อย่างใดนะคะทางโรงพยาบาลเองก็พยายามติดต่อไปหาอีก คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
คือนอกจากตอนแรกๆจะถูกต่อว่าก็ถูกต่อว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนหลังโทรไปเอะใจเป็นยังไง ก็คือล็อกเบอร์โทรของทางโรงพยาบาลเลย
ใช่จนกระทั่งตอนนี้ติดต่อไม่ได้ค่ะ
อยากให้ย่ามาเยี่ยม อย่างน้อยก็บอกก็คือเหมือนเขารู้เรื่องเนาะอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเขาจะร้องไห้แล้วก็นอนร้องเรียกแม่อะไรอย่างเงี้ย คือคิดว่าเขาน่าจะ อยู่ในใจลึกๆเขาอะ ก็คงอยากเจอย่าถามว่าย่าความหวังไหมคือย่าจริงๆค่ะในการที่แบบมัน เขาไม่เคยเห็นย่าบรรยายด้วย
แสดงให้นะแต่
เพื่อที่จะแบบ ให้เขามาและคือมารับรู้มาดูแลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใส่นี่
พยาบาลนะ
แล้วคนที่นอนป่วยที่โรงพยาบาล6 ปีอ่ะไม่มีญาติมาเยี่ยมเลยอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
นอกจากคุณสิริชัยที่พูดแล้วเนี่ยนะคุณ
จะสตาร์ทได้ยังเนี่ย
มี 3 คนนะเดี๋ยวจะค่อยๆบอกที่เสียงเพลงนำเนี่ยนะ ครับ
I can start the work.
มี นายอุไรคำสุข ต้องบอกว่าเป็นคุณตาแล้วอายุ70 ปีแล้วเนี่ยนะครับบ้านเดิมอยู่ศรีสะเกษ
แต่ว่าสตาร์ท อันนี้ไม่ได้
เข้ารับการรักษาด้วยโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งคงจะหลงหลงลืมเลือนจำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะจากการตรวจสอบก็ทราบว่ามีลูก 4 คน
เพื่อนอยู่ไหน
อันนี้โรงพยาบาลติดต่อลูกคนไหนไม่ได้สักคนลองดูนะถ้าเกิดท่านรู้จักคุณอุไรคำสุขอายุ70 ปีมาจากศรีสะเกษลูกหลานเขาหรือเปล่าอันนี้คนที่2
นี่อะไรอ่ะ
คุณธนชัยจารุวงศ์คุณตานะอายุ85 ปีอันนี้ป่วยโรควัณโรคปอดไอเป็นเลือด
ที่เทปเทป
ขอไปรักษาหายแล้วแต่ไม่มีญาติมารับกลับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เนี่ย
ส่วน คนนี้
แฮนวิว
นายสุวัฒน์ศรีจรูนอายุ57 ปีป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกขวาต้องทำกายภาพบำบัด ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับจนแพทย์
แย่แล้ว ยายตามเรามาติด
อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแต่ไม่รู้บ้านอยู่ไหนญาติไม่มี แล้วไปยังไงกันต่อล่ะคุณสตี
นี่น่าเห็นใจนะก็คือจริงๆแล้วคืออย่างที่เรารู้กันว่าโรงพยาบาลจริงๆ
เพื่อนไปไหนกันน่ะ
สำหรับ
ถ้าเกิดไม่มีคนออกถึงจะเข้าก็ลำบาก
หาเพื่อนอยู่นี้
อันนี้ต้องเป็นสะพานบุญเพราะว่า
ไม่อยากจะอยู่นี่ข้างล่างก็ได้
รอลูกหลานรอญาติมาเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่าไปไหน
ตามหาเพื่อนก่อนนะเพราะว่า
ทีนี้ค่ะของเรา ไป
ไม่เจอเลยสักคน
โรงพยาบาล
ทุกคนเราไม่เจอเลยสักคนเลยอ่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงค่ะตอนนี้ท่านก็รับทราบแล้วนะคะก็มีการแบบว่า
อุ๊ยนี่ไงเพื่อนๆอยู่นี่ <gasps> โอ้ย มานี่ไปหาของกับเขาหน่อย
ของนายสิริชัยแล้วก็ทางโรงพยาบาลจะเร่งหาที่ทั้งสองข้างให้กับนายสิริชัยก่อนค่ะ
มานี่
นอกจากนี้
ไปหาของกันก่อน
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมลงพื้นที่บ้านเกิดของนายสิริชัย และก็นำเอกสารมายืนยันตัวตนแต่หากไม่พบว่าก็จะใช้วิธีการตรวจสอบโครงสร้าง DNA ยืนยันค่ะว่านายสิริชัยเป็นคนไทยเพื่อที่จะให้ได้รับสิทธิความเป็นธรรมนั่นเอง
ที่หลักฐานจะไม่เหมือนกัน เต็มที่เลยครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ เรื่องต้องตามญาติเองว่าญาติใครมาดูแลก็มาแต่ถ้าเกิดมาถึงตรงนั้นแล้วไม่ได้ถูก DNA ก็ดำเนินการแต่เข้าใจว่าตรงนี้คงไม่ต้อง คิดว่าตามญาติมาเพราะฉะนั้นก็คงจะ
เหรอ
เอาเอกสารอะไรมาก็คงจะจบกัน ก็นี่นะครับ
งั้นแค่นี้แหละค่ะเพราะเกมนี้มันออกไม่ได้เนาะ
การ ท่านยังบอกว่าขณะนี้เนี่ยทางสปสชมีแผน
สำหรับวันนี้ก็
จะดูแลประชาชนที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ
บ๊ายบายค่ะ
ว่ามีอีกไม่ต่ำกว่าแสนคน
บ๊ายบาย
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นอีก